รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New MG HS PHEV
เห็นบอกว่า
อันนี้คือ
รักครอบครัว
ครับผม
เห็นเขาบอกซุกลูกไว้ พอชเนี่ยมีความสามารถพิเศษ
ครับผม
ในการสั่งน้ำตาได้
ถ้าอยากจะให้มันไหลก็ แล้วก็ทำอารมณ์ไปแล้วก็แบบน้ำตาไหล สบายมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะต้องมาสัมภาษณ์พอร์ชเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณ
แล้วเขาอยู่ตรงไหน
นี่อยู่ปลายเตียง
เรามีคนมาช่วย confirm ว่าเขาไม่เจ้าชู้
พอร์ช
สวัสดีครับ
ผู้ตายชอบจังเลยผู้ชายเล่นเซิร์ฟสเก็ต
ลองไหมลอง
ไม่เอาไม่เอาหัวแตก
เหรอ
สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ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 
สู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู
ครับผม
ไม่ตื่นเต้นกันบ้างเหรอ
ใช่ดิ
ฉันมาเจอเขาในช่อง3นี่ฉันตื่นเต้นเลยนะ
อ๋อเจอบ่อยแล้ว
เป็นนักแสดงอิสระแล้ว
อิสระตอนนี้อิสระครับ
อิสระ
ใช่
เห็นไหม
แล้วก็จะได้ผลงานในช่อง3บ้างไหม
ยังครับเดี๋ยวลองดูก่อนดูเรื่อยๆตอนนี้ครับตอนนี้ก็มีเข้ามาคุยเรื่อยๆอยู่ครับผม
นี่
เขาจะให้พอชสอนฉันเล่นเซิร์ฟสเก็ต
อ๋ออะไรฉันแพงเธอเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไม่แต่ว่าฉันจะต้องเกาะผู้ชายนะ
อ๋อ
เกาะยังไงอะมันเล่นยังไงเดี๋ยวพอช
สอนแม่นะลูก
ยืนขาซ้ายนำก็ได้อย่างงี้ ยืนก่อนแล้วเกาะเดี๋ยวพอเหยียบไปให้
อย่างนี้ อุ้ยตายแล้วเฮ้ยมันโค้งนะ
เฮ้ยถ้าลมนี่แตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะ
แล้วเห็นไหม
เฮ้ยมันยากอ่ะเฮ้ยมันก็ทำไมคนอื่นเขาดูเล่นได้วะ
ยากปะ
แล้วมันทำยังไงมันต้องร่อนเหรอ
ใช่มันต้องร่อน
มันจะต้องใส่เอว
ใส่เอวต้องใส่เอว
โอ้ใส่
ไม่น่ารอด
ยังทำได้เลย
แต่ว่าใจกล้ามากเลยนะที่มาเล่นกลางแดดแบบนี้ไม่กลัวหน้าไหม้เหรอ
โอ้มีปัญหาครับผมทาครีมกันแดดมาอย่างดีนี่ป้องกันมาแล้วป้องกันมาแล้ว
นี่ไงมีของดีนี่
มีของดี
จะได้เข้าไปเมาส์มอยด้วย
ได้ครับ
ตอนนี้พี่ขอเข้าบ้านก่อนพี่สู้ไม่ไหวพี่รู้ว่าพอสู้แดดไหวแต่พวกพี่ไม่น่าจะรอดเขาเปิดบ้านครั้งแรกด้วยป่ะ
ใช่ครับ
เป็นครั้งแรกที่จะเคยเปิดบ้านให้คนเข้าไปดู
ครั้งแรกเลยครับ
ให้คนเข้าไปดู
ใช่ไปเร็ว
เข้าไปดู
ไป
ที่ทำไมทำห้องเก็บของไว้หน้าบ้านเลย
จริงๆแล้วเป็นโรงรถตอนที่เราขี่บิ๊กไบค์
อ๋อเกือบตายมาแล้วนี่
ใช่
เจออุบัติเหตุ
ก็เลยเจออุบัติเหตุหนักครับก็เลยขายทิ้งหมด
เกือบตายมากี่รอบกับบิ๊กไบค์เนี่ย
รอบเดียว
หนักๆเลย
หนักเลยอันนั้นเป็นหนักมาก
ตอนนั้นมีกี่คันคะ
ประมาณ8
โอ้โห
เยอะ
ขายหมดเลย
ขายหมด
หนักขั้นไหนอะถึงเลิกเล่นเนี่ยถึงเลิกขับ
ICU 5 วัน ซี่โครงหัก4ปอดทะลุกระดูกสันหลังบิ่นสะบักร้าว
วันนั้นไม่ได้เป็นสภาพพอร์ช ศรัณย์อย่างนี้นะตอนนั้นน้ำหนักหลังจากพักรักษาตัวน้ำหนักขึ้นมากี่กิโล
โอ้โหเป็น10
เป็น10
เป็น10ใช่
คือไม่เหลือสภาพความเป็นพระเอกอยู่เลย
ใช่ออกกำลังกายไม่ได้ด้วยออกมาก็แบบคือเหมือนพอเราทำงานเรายืนได้แค่ประมาณไม่กี่นาที มันก็จะเจ็บหลัง เวลาไปกองก็ต้องมีเก้าอี้ตัวหนึ่งนั่งรอซ้อมอย่างนี้ใช่
เพราะฉะนั้นณวันนี้ก็เลยกลายเป็นห้องเก็บของไปแล้ว
ห้องเก็บของ
นี่
ครับ
เขาบอกหน้าบ้านอ่ะสุดไม่ได้นี่อยู่บ้านผู้ชายจริงๆเนาะ ถ้าบ้านกระเทยกระเทยจะประดิษฐ์ปลาดอยไง
ปลา
ดิษฐ์ปลาดอย
ปลาดิษฐ์ปลาดอย
ผู้ชายแท้ๆจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่มากี่ปีละ
ประมาณ10นิดๆครับ
10และอันนี้ มันเคยจะเป็นอะไร
คือจริงๆอ่ะมีปลาแต่ว่าหมาที่บ้านเยอะแล้วหมากินปลาแล้วก็เล่นกระจายหมด
ก็เลยไม่เอาละ
ก็เลยวางอยู่อย่างนี้
ใช่ก็เลย
ไม่ได้นะต้อง
ไม่ได้ใช่ไหมต้องมีน้ำใช่ไหม
มันต้องมีน้ำสมมติเคยแต่ถ้าไม่ก็เอาออกไปเลยก็ทำ
เอาออกไปเลย
ต้องเอาออกไปเลย
โอเคจัดไป
ห้ามเลยห้าม
เรายังไม่ได้ถึงบ้านเขาเลย
ไม่แต่ชีวิตเขาก็ดีนะเราพูดเหมือนเรารู้
เหมือนรู้เหมือนเราไปเรียนศึกษา
ไม่ใช่เรามีประสบการณ์
ทุกวันนี้เราหาหมอดูจนจำกันเองได้แล้วอะ
เหรอฮะ
ขออนุญาตเข้าในบ้านหน่อย
ครับได้เลยครับ
ปกติพอร์ชไม่เคยเปิดบ้าน
ได้ไม่เคยเลยครับ
แล้วก็เป็นดาราคนเดียวที่ไม่คิดจะแต่งบ้านก่อนที่จะรายการจะมาถ่ายคือเอา
เดี๋ยว
สดๆอย่างเงี้ย
เนี่ยทักก่อน
อ๋อกุมารทองไอ้พอร์ชแกเป็นคนรุ่นใหม่แกเชื่อเรื่องพวกนี้ได้เหรอ
คือจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วคือเหมือนเพื่อนเขาย้ายบ้าน เพื่อนย้ายบ้านแล้วเหมือนเพื่อนเขาจะทิ้งไว้ที่บ้านเก่าผมก็เลยบอกเฮ้ยถ้าเกิดจะทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาอยู่บ้านเราดีกว่าไม่อยากปล่อยไว้
แสดงว่าพอร์ชก็รู้ว่าเขามีตัวตนจริงๆ
ใช่
ทำไมพอร์ชถึงรู้ว่าเขามีตัวตนจริง
ๆคือจริงๆอ่ะ มารู้ตอนที่มาอยู่ที่บ้านคือเพื่อนมานอนบ้านแล้วเพื่อนแบบรู้สึกว่ามีใครวิ่ง อยู่ตลอดหลายคนแล้วขนลุกเนี่ย หลายคนแล้วที่มาเวลามานอนที่เนี่ยฮะ
แล้วตัวพอร์ชเองเคยรู้สึกไหม
พอร์ชไม่ค่อย พอร์ชไม่ค่อยรู้สึกแต่ว่าพอร์ชก็เวลาจะกินข้าวจะกินอะไรอย่างเงี้ยผมจะบอกตลอดเฮ้ยทองมากินข้าว
ทอง
ชื่อทองชื่อทองใช่
สวัสดีค่ะทอง
อย่างวันนี้ก็เรียกเขาให้เขาออกมาออกทีวีด้วยได้บอกเขาก่อนว่าวันนี้มาถ่ายรายการแล้วมาถึงบ้านพอร์ชเป็นครั้งแรกที่เปิดบ้านอย่างนี้
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลย
เชื่อว่าเปิดแล้วแบบว่าสดๆเลยจริง
เดี๋ยวก่อนทำไมเมื่อก่อนไม่ให้รายการอื่นไปบ้างนะ
สมัยก่อนมันเด็กด้วยเราก็ไม่ค่อยอยากให้ใครมาบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วเรากลัวแบบว่าบ้านเราเป็นคนแบบบ้านเราเรียบๆง่ายๆไง
10 กว่าปีอยู่บ้านหลังนี้แสดงว่าตั้งแต่เป็นดาราก็เริ่มเป็นพระเอกปุ๊บตั้งแต่
ใช่ก็ซื้อเลย
คำถามคือตัวเองเกือบตายขับบิ๊กไบค์เกือบตายอยู่ห้อง ICU เกือบอาทิตย์
ครับ
วันนั้นห้อยพระอะไร
วันนั้นน่ะไม่ได้ห้อยนะจริงๆ ตอนนั้นน่ะยังไม่ค่อยเชื่อยังไม่ค่อยมูเท่าไหร่
อืม
แต่หลังจากเกิดอุบัติเหตุมาอะไรแบบนี้เราก็แบบ เริ่มมาไหว้พระเริ่มมาทำบุญมากขึ้นใช่
อืม เห็นว่าตอนนี้ห้อยพระเป็นพวงมาลัยคล้องคอเลย
ไม่ได้ห้อยแต่ว่าพกไว้
พกอ่ะ
พวงอย่างงี้นี่
อ๋
โอ
อันนี้เบี้
อ
้
ยแก้
เออ
พระพิฆเนศ
ใช่
อันนี้
ใช่คุณมนเขา
พระนเรศวรเหรอฮะอันนี้ก็
สองกษัตริย์
สองกษัตริย์
สองกษัตริย์ใช่
ดูนะ
ว่า
จากปาร์ตี้หนักสุดๆถ้าสมมติดูในปาร์ตี้อยู่บ้านกีตาร์นี่
เลิกไหมตอนเนี้ย
อ๋อลูกกีตาร์เหรอ
ลูกชายบ้านกีตาร์
เคยปะทะกัน
เคยปะทะแล้วเคยปะทะ
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นสายมูสายบุญ
ไม่ฉันงง อยู่ดีๆมันเปลี่ยนไปได้ไงเพราะจากแบบว่าสายปาร์ตี้จากแบบว่าโอ้โหชีวิตขาดปาร์ตี้ไหมมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือไปได้ไง
เออ
คือด้วยความที่สมัยก่อนน่ะจริงๆเราคิดถึงแต่ตัวเองก่อน
อืม
ทำให้ตัวเองมีความสุข
อืม
แต่ตอนนี้คือเราคิดถึงครอบครัวทำยังไงให้ครอบครัวเรามีความสุขแล้วก็มีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี
อืม
ก็จะตั้งใจทำงานก็จะแบบถ้าวันไหนทำงานอีกวันหนึ่งทำงานก็จะไม่ดื่มไม่ปาร์ตี้อะไรอย่างนี้แต่
อ๋อแต่ไม่ใช่ว่าเลิกไปเลยมีบ้าง
ก็ยังมีบ้างครับมีบ้าง
ความคิดนี้เริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่หลังจากอุบัติเหตุหรือว่าไม่เกี่ยว
หลัง จากอุบัติเหตุด้วยหลายอย่างพอรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย
ชีวิตมันน่ากลัวเนาะ
โหเรา ชีวิตมันน่ากลัวแล้วอุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราระวังไว้ก่อนดีกว่าอันนี้เรามีกรุ๊ปสายบุญนี่ไง
ก็จะบอกบุญกันในกลุ่ม
มีคนหล่อๆไหมเธอ
อ้าวใครโทรมาวะ เดี๋ยว
รับสายก่อนรับก่อน
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
พอดีทำงานอยู่ครับครับครับ ครับครับครับ
เห็นไหม
ขายประกัน
ได้ยินละว่าไหมคะ
โอ้เจออย่างนี้ตลอดเลยเนาะ
เจอตลอด
เห็นบอกว่า
อันนี้คือ
รักครอบครัว
ครับผม
มีครอบครัวแล้วเหรอเห็นเขาบอกซุกลูกไว้
ครับ มีหลาน
อ้าวโถ
โถไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก
เห็นไหม
เหรอ
อ้าวหลานเหรอ
หลาน
ลูกของ
พี่สาวครับ
พี่สาว
ใช
แสดงว่าบ้านหลั่งนี้อยู่กับพี่สาว
จริงๆอ่ะอยู่คนเดียวแล้วแม่ก็มาบ้างแต่ว่าช่วงนี้พี่สาวเพิ่งคลอดเขาก็เลยมาพักฟื้นที่นี่แล้วเอาหลานมาไว้นี่จริงๆพี่สาวอยู่คอนโดแถวเอกมัยครับ
อ๋อ มาแล้วนี่ไง
นี่แต่เดี๋ยวเขาจะตกใจ
แบบ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
อันนี้
ับสวัสดีครับ
ะ
แม่
แม่ครับ
นี่คุณแม่
โอ้ยตายแล้วลูก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไหนคะ
เฮ้ยจะร้องแล้วจะร้องแล้วจะร้องแล้ว
ติดกันเขาเปลี่ยนเป็นคนติดหลานไปเลยใช่ไหม
เพิ่ง3 เดือนใช่ไหมคะคุณแม่
3 เดือน
เราต้องเสียง
อารมณ์ดีนะไม่งอแง
อย่าเสียงดังมาก
แม่มีหลานกี่คนแล้ว
ตกใจ
เอาคนแรกเลยอยากให้พอสมีหลาน
คนแรก
รอไหมคะ
เร็วๆไหม
รอจะยัง
<laughs> ยังค่ะ
แสดงว่าคุณแม่ว่ายังไม่พร้อม
โอ้พอสกลายเป็นคนติดหลานไปเลยแน่ๆอยู่แล้ว
ใช่ก็นี่ไม่ค่อยไปไหนครับอยู่บ้าน
โอ
อุ๊ยเดี๋ยว้ก่อนที่หลานจะร้องนี่วันนี้พี่มีของพิเศษมามอบให้เพราะว่าอยู่กันหลายรุ่นหลายคนนี่มีมามอบให้ตรงนู้นเลย
แล้วครับ ครับ
นี่เลยครับ Air Carrier Color Smart ครับเขาเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะ
ครับ
สามารถเปลี่ยนดีไซน์ด้วยหน้ากากผ้านี่อยากได้แบบไหนก็ปรับให้เข้ากับโทนบ้านโทนห้องของพอสได้เลย
อื ม ครับผม
นอกจากนั้นนะเขาพิเศษตรงที่ลมจะไม่พุ่งปะทะตัวให้ระคายผิวเรียกว่าเย็นทั่วถึงสบายทั้งบ้านเลยมอบให้พอสไปเลยครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปนั่งคุยกันต่อดีกว่า
คือเป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆเวลาอยากได้ของอะไรเนี่ย
อืม อืม
ก็คือจะอยู่ตรงนั้นแหละแล้วอ้วก <laughs> ผม
สั่งอ้วกได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันสั่งอ้วกได้
ก็คือเป็นเด็กเอาแต่ใจอ่ะ
เฮ้ยร้ายอ่ะ
โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ